World Camera เป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องและอุปกรณ์ถ่ายภาพประกันศูนย์ ซึ่งมีกล้องและเลนส์มากมายให้ทุกท่านได้มาทดสอบใช้งานก่อนตัดสินใจซื้อ ที่สาขาเซ็นเตอร์ 2 ลาดพร้าว และเซ็นเตอร์ 3 ปิ่นเกล้า หรือจะเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกล้อง พูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ก็ได้เช่นกัน World Camera ยินดีต้อนรับครับ
เราก็อยู่กับ GoPro Max แล้วก็อุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งนะของ GoPro Max นั่นก็คือ GoPro Max Grip นั่นเองนะครับผม GoPro Max Grip นะครับผมก็ใช้กับ GoPro Max นะครับเพราะว่าเขาสามารถยืดได้แบบมีลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นท่อนจับแบบนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะบิดเกลียวบิดเกลียวแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ยืดได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็ล็อกครับแบบนี้ก็อยู่แล้วนะครับกดก็ไม่ลงฮะแล้วเวลาเราพับเก็บนะครับผมก็แค่บิดอย่างนี้นะครับแล้วก็พับเก็บลงมาก็จะเป็นความยาวประมาณ3ท่อนนั่นเองนะครับผมแล้วเห็นตรงนี้ไหมครับเขาก็จะมีตัวเกลียวนะครับผมเอาไว้ต่อกับ GoPro Max หรือว่า GoPro ตัวอื่นได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีน็อตตัวหนึ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีต่อกันนะครับผมอย่างแรกนะครับ เราก็ นำ GoPro Max นะครับผมแล้วก็เอาตรงนี้ออกมานะครับผมเนี่ยแบบนี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็ อย่างนี้นะครับผมสวมเข้าของ GoPro Grip นั่นเองนะครับผมแบบนี้ แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับแบบนี้นะฮะก็ใส่น็อตเข้าไป ขันน็อตเข้าไปนะครับผมแบบนี้ โอเคเดี๋ยวนะ เราต้องหาเหลี่ยมนิดนึงโอเคลงแล้วฮะ นี่ครับ แบบนี้นั่นเองนะครับผม นี่นะฮะเราก็จะได้เป็น GoPro Grip ใส่กับ GoPro Max แล้วนะครับผมซึ่ง GoPro Grip นะครับก็จะมีแบบด้ามจับที่เป็นเหมือนแบบ ให้ความรู้สึกเป็นยางนะครับผมเพื่อไม่ให้เราลื่นมือนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะยืดได้ สมมุติว่าเราอยากถ่ายแบบมุมต่ำสุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราแบบ กางออกอย่างนี้นะครับ สามารถกางออกกางขาเขาออกมาเป็นขาตั้งได้ฮะมุมต่ำสุดของ GoPro Grip ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเรายืดสุดนะครับผมบิดปุ๊บแล้วเราก็ยืดนะครับ เนี่ย อันนี้คือแบบความยาวยืดสุดนะครับก็ประมาณแบบแขนผมนั่นเองครับผม เราสามารถที่จะตั้งเขานะครับผมโดยการกางขาของเขานะทั้ง3ขานะครับผมเพื่อเอาไว้เวลาเราจะถ่ายตัวเองนะหรือว่าเอาไว้เป็นการตั้งกล้อง GoPro ของเรานะครับผมเวลาเราไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถที่จะตั้งแล้วก็ถ่ายตัวเองได้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม GoPro Grip นะครับสามารถที่จะยืดสูงได้ครับแบบนี้แล้วก็เพื่อที่จะ ถ่ายมุมสูงได้ครับเวลาเราพับแบบนี้นี่แล้วเราก็สามารถที่จะถือเพื่อถ่ายมุมสูงนะครับผมเพื่อเอาไปใช้งานวิดีโอของเราให้ดูแบบมีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมานะครับผม สามารถพับเก็บไปง่ายๆนะครับผมก็แค่บิดแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บลงแบบนี้คุณก็จะได้ GoPro Grip ไม้จับที่สั้นลงนะฮะแล้วก็สามารถถ่าย Vlog ตัวเองได้นะครับแบบนี้ก็สะดวกสบายนะครับผมโอเคแล้วก็เวลาเราถ่ายกล้อง 360 องศานะครับผมถ้าเป็น GoPro Grip นะครับเวลาเราถ่ายเป็น 360 องศามา แล้วเราเอาวิดีโอมารวมนะครับผมก็จะไม่เห็นไม้เลย ก็จะเห็นแค่มือเราอย่างเดียวนะครับผม GoPro Grip นะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกให้เรานะครับผมในการถ่าย ทั้งวิดีโอ GoPro ต่างๆนะครับผมในการจับถือนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ใช้ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นของ GoPro แท้ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ World Camera นะครับแล้วก็ทางเพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ Instagram TikTok นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง Channel ของ World Camera ไปด้วยนะครับผมกับ GoPro Grip นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ